ถ้าใครจะถามเรื่องลึกๆ อย่างการตลาดหรือวิธีการเลือกไอดอลของค่ายเพลงเกาหลีนะคะ คนนี้ค่ะ เควินยุนตอบหมดเปลือกเลย เป็นกิจกรรมพิเศษของศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีในประเทศไทยนะคะ ที่จัดขึ้น แล้วก็ชวนครูสอนร้องเพลงจาก วาย จี Entertainment ค่ะ คนนี้เขายังเคยสอนให้อีกค่ายใหญ่ด้วยก็คือ เจ วาย พี นะคะ มาแชร์ประสบการณ์การปั้นไอดอลที่เด็กไทยสนใจ นักร้องที่ผ่านมือคุณเควินมีใครบ้าง หนุ่มๆ ก็อตเซเว่นก็ปั้นรวมถึงสาวๆ วง Twice ด้วย หลักๆเลยค่ะ เควินยุนบอกว่าถ้าจะเป็นไอดอลเด็กไทยต้องปรับการร้องไม่ให้เสียงขึ้นนาสิก แล้วก็ต้องหาจุดเด่นของตัวเองให้ได้นะคะ เพราะค่ายเนี่ยเขาจะหาที่สุดจากแต่ละด้านมาฟอร์มวงกัน ก็คือต้องร้องเต้นหน้าตาการพูดและสาย entertain ส่วนถ้าใครจะไปออดิชั่นแนะนำว่าให้เลือกเพลงที่มั่นใจที่สุดค่ะ ใครพูดได้สามภาษาโชว์ออกมาเลย ที่สำคัญอย่าประมาทนะคะ ถ้าเต้นหรือร้องผิดไม่เป็นไร ปล่อยผ่านไปเลยค่ะ เพราะว่าค่ายเขาจะดูความมั่นใจรวมถึงความเป็นมืออาชีพ คนนี้ค่ะน้องวินนี่วัลภานะคะ เพิ่งจะเซ็นสัญญาฝึกกับค่ายเพลงไทยไปหมาดๆ มาร่วมฟังประสบการณ์ด้วย เธอบอกว่าเรื่องราวเกี่ยวกับ K-POP ทำให้เธอได้เห็นโลกมากขึ้น และเอามาปรับใช้กับการทำงานการเป็นศิลปินในอนาคตได้ด้วยค่ะ
ในไทยอย่างเงี้ยจริงๆ ช่วงหลังๆ เราจะเห็นว่ากระแส T-pop มันกำลังมาใช่ไหมคะแบบมีรายการ Survival มีรายการแบบอะไรต่างๆ ที่คนไทยไปออกไปเต้นไปทำอะไรกัน จริงๆ คุณสมบัติหรือว่า potential ของคนไทยอ่ะมันไปได้ไกล แต่ว่าหนูเชื่อว่าถ้าทุกคนอ่ะมีวินัยมีความตั้งใจที่จะทุ่มเทแบบให้เวลากับตรงนี้จริงๆอ่ะหนูเชื่อว่ามันไปได้ไกลแน่ๆเพราะว่า T-pop เรากำลังมาจริงๆ
어떻게 어렵다는 걸 얘기해 주면 되는 거예요? 어.
เควินยุนบอกว่าการฝึกก่อนเดบิวต์ยากมากนะคะเพราะต้องฝึก
일 단 연습 생 으 로 들어오게 되 는 회사에
หกอย่างด้วยกัน อย่างแรกคือภาษาค่ะต้องฝึกจีน
어, 연 습생 과정.
อังกฤษ ญี่ปุ่น เพราะเป็นตลาดที่ค่ายต้องการบุก สอง ต้องเรียนเต้นทุกวัน สาม ต้องเรียนร้องเพลง สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ อย่างที่สี่ ต้องฝึก speech ด้วยค่ะ ไว้สำหรับการสัมภาษณ์สื่อ ข้อ ห้า ฝึกเรื่องอุปนิสัยและการวางตัว และเรื่องสุดท้ายที่ค่ายเขามองก็คือทัศนคติและความคิดนะคะ เส้นทางกว่าจะเป็นเด็กฝึกของค่ายเพลงเกาหลีที่ว่ายากค่ะ เพราะต้องออดิชั่นกันมากกว่า ห้า รอบ สำหรับเควินยุนยังบอกอีกนะคะว่านั่นแค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง เพราะการฝึกเป็นศิลปินตัวจริงหนักกว่านี้เยอะ บางคนใช้เวลาเป็นปีๆกว่าจะได้เดบิวต์นะคะ จนถึงขั้นว่าค่ายต้องมีชั่วโมงพิเศษสำหรับให้เด็กฝึกได้พบจิตแพทย์เพื่อคลายความกังวลด้วยค่ะ